สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอนะครับแนวทางนะครับย้อนหลังนะครับว่าตัวเลขที่คัดให้นะครับจะมาหรือไม่มานะครับตรงนี้คือไม่มานะครับนะที่คัดให้นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับตรงนี้ตัวเลขที่ให้ไม่มานะครับนะครับก็มาแค่ในส่วนของหลักร้อยนะครับผมนะในส่วนของหลักร้อยนะครับตัวนี้นะครับและก็ในส่วนของเลขสามเราให้เป็นเลขดับนะครับตรงนี้คือหลุดนะครับนะตรงนี้หลุดนะครับก็จะประมาณนี้ตัวที่มีความใกล้เคียงมากที่สุดนะครับนะใกล้เคียงมากที่สุดซึ่งจริงๆแล้วไม่ไม่มานะครับนี่คือตัวนี้อันนี้คือความใกล้เคียงนะครับนี่ตัวนี้ครับผมนะมีความใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ <laughs> ไม่น่าพลาดนะครับก็คือพลาดไปแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาแก้ตัวใหม่นะครับนะก็ขออภัยด้วยนะครับนะก็ขออภัยด้วยที่ทำให้ผิดหวังนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะแก้ตัวใหม่ในงวดหน้านะครับผมก็ขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับก็จะมีตัวเลขที่ให้ในในส่วนของอ่าบนล่างนะครับผมให้ไปที่สาม สี่ ห้า ศูนย์นะครับก็ลองไปไปดูว่าตัวตัวนั้นซึ่งมันเป็นบนล่างนะครับจริงๆแล้วไม่มันมาครบเลยแต่จริงๆแล้วมันมันมาอาจจะมาสองตัวบนสองตัวล่างอะไรเงี้ยนะครับแต่แต่ก็มาในส่วนของอ่าสามตัวสามตัวนี้คือคือตัวนี้ครับตัวนี้นะครับนี่อ่านี่คือบนล่างนะครับผมนะสาม สี่ ห้า ศูนย์นะครับก็มาทั้งสามตัวนะครับเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันตรงนี้นะครับนะนะครับก็คลิปนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับมีความใกล้เคียงที่สุดก็คือแค่ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ซึ่งไม่เข้านะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ